สำหรับข้างตลาดลานโพตรงนี้นะครับ นี่เขาเพิ่งทำตรงนี้เลยครับ นี่สวนสาธารณะใหม่เลยครับ สวนสาธารณะนาเกลือครับผมโอ้มองข้ามไปฝั่งนู้นเป็น ทะเลพัทยาครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ว้าวโอ้คุณ Ozone อยู่นู้นนะครับนู่นนู่นมีสนามเด็กเล่นด้วยเดี๋ยว พาไปดูนะครับ ว่ามีสนามเด็กเล่นเป็นแบบไหนครับ เด็กๆดูตรงนี้ซะก่อนครับ โอ้โห ตรงนี้มีสนามเด็กเล่นด้วยครับนู่นคุณ Ozone ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ ตรงนี้มีสนามเด็กเล่นด้วย นะครับนู่น นู่นคุณ Ozone ไปนู่นแล้วครับ สนามเด็กเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังฝั่ง ตรงนี้จะเป็นวิวนะครับของ นาเกลือ ครับพัทยาชลบุรีครับผม ไปเดี๋ยวไปดูครับว่าวิวสวยขนาดไหนครับ ตรงนี้คือสวนสาธารณะนาเกลือนะครับ ก็คือติดกับ ตลาดสดบางโพเลยนะครับ ที่ผมไปมาเมื่อกี้ตลาดสดลานโพ นะครับ อยู่ฝั่งข้างหลังที่พาไปดูเมื่อกี้นี้นะครับ ด้านหลังนี่เป็นวิวทะเลครับผม โอ้โหครับ วิวทะเลครับตรงที่เราเดินอยู่เนี่ยเป็นลานกว้างๆนะครับเขาน่าจะไว้ทำพวกกิจกรรม นะครับ ซ้ายมือเนี่ยเป็น สวนสาธารณะนะครับนู่นตรงนู้นนะครับ เป็นที่ให้สวนสนุกเหมือนของเด็ก สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
Ozone OK กับปรินาพาลุย
มาพบกับช่อง Ozone OK นะครับ วันนี้คุณพ่อนะครับ พาคุณน้อง Ozone มาที่ตลาดลานโพบางละมุงชลบุรีนะครับนี่พอดีว่าข้างๆตลาดเนี่ยเขามีสวนสาธารณะที่เขาทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับนี่ฝั่งตรงนี้ที่น้อง Ozone กำลังเล่นอยู่นะครับ เป็นที่เล่นสเก็ตเป็นเซิร์ฟ ส่วนตรงนู้นนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังตรงนู้น เป็นเหมือนเรือสวนสนุกนะครับสำหรับเด็กๆเลย ดูสิโอ้โหน่าเล่นมากๆ นี่นะครับสำหรับตรงนี้นี่มีที่นั่งด้วยนะครับนี่มีที่นั่งด้วยนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ซื้ออาหารมา จากตลาดลานโพก็มานั่งทานตรงนี้ได้นะครับนี่โอ้โหตรงนี้มี ที่ออกกำลังกายนะครับ น้องน้องหนุนด้านบน ด้านบนเป็นที่เล่นหรือเปล่า พาเพื่อนๆไปดูสิลูกว่ามีอะไรบ้าง ไปดูข้างบนสิว่ามีอะไรบ้างลูก ไปครับเดี๋ยวให้น้อง Ozone พาไปดูข้างบนนะครับ คุณแม่กับพี่ Ozone เอ้ยพี่อะตอมครับนี่ครับ ออกกำลังกายคู่ครับแบบนี้เขาเรียกออกกำลังกายคู่ครับผม อ้าวทีนี้เป็นการออกกำลังกาย3คนแล้วครับดูดิครับ สนุกใหญ่เลยนะคะ